ที่นี่คือซิมพระราม 3 สุขสวัสดิ์ location ดีมาก ๆ เลย อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีพระประแดงแค่ 150 เมตร 4 นาทีถึงทางด่วน 15 นาทีถึงบางกระเจ้า ที่นี่เป็นตึก high-rise สูง 38 ชั้น 730 ยูนิตของโครงการคือต้องการทำให้ลูกบ้านรู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว แล้วก็จุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และคุ้งน้ำบางกระเจ้าที่ไม่มีอะไรมากั้น และที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือ Facilities ที่จัดเต็มมาก ๆ ทั้งล็อบบี้สุดอลังการ พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่กระจายตามจุดต่างๆ สตูดิโอที่ก็มาไลฟ์กันตรงนี้ได้เลย Meeting Room Theater Room Co-working Space แต่ว่าไฮไลท์อยู่บนชั้น 37 และ 38 ที่เห็นวิว panoramic 360 องศา ทั้ง Common Area สระว่ายน้ำและฟิตเนส รับรองวิวที่นี่ดีที่สุดในย่าน ไปดูห้องตัวอย่างกัน มีให้ดู 3 แบบเพดานสูง 2.7 เมตร แบบแรก Simplex One Bed ครับ เข้ามาก็จะเป็นครัวปิดที่กั้นด้วยประตูกระจก ที่ก็เชื่อมต่อไปยังห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอน แล้วก็ได้วิวบางกระเจ้าแบบนี้เลย
ห้องต่อมา Mix One Bed Plus
ก็จะเป็นเหมือนห้องแรกเลยครับ แต่ว่าก็จะมีการเพิ่มห้องอเนกประสงค์เข้ามา จะจัดเป็นห้องสตูดิโอ ห้องทำงานก็ทำได้หมดเลย แต่ห้องที่ผมชอบที่สุดคือห้องนี้ Extra Loft เพดานสูง 4.95 เมตร แล้วก็มีชั้นลอยด้วยแหละครับ วิวแบบนี้เลย ถ่ายรูปทำคอนเทนต์เท่มากๆ ลืมบอกไปว่าทุกห้องที่นี่ให้ปลั๊กไฟแบบ USB แล้วก็พื้นเป็น SPC กันปลวกกันน้ำได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดคุณสนใจอย่าลืมแวะกันมาดูได้ครับที่ซิม พระราม 3 สุขสวัสดิ์หรือว่าติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลย